เลยทุกคนฟ้าคนอื่นเขายังไม่กรี๊ดเลย แนวหน้าอีกทีอีกทีติ๊กมาล็อกก๊อกแก๊กแก๊กมาล็อกก๊อกแก๊กแก๊กตอนนี้เราอยู่ลานสกียูซาวะแล้วนะที่บ้านตกหนักมาก
โอ้ยอยากอายก็เด็กหน่อยแต่ว่า
เดี๋ยวเราจะไปนั่งลิฟต์เพื่อขึ้นไปข้างบนกันค่ะ เดิน
โอ้นี่มันเอาขึ้นไม่ได้นะ
เฮ้ยมึงจับจริงๆมันปล่อยมันลงนั่นแหละ
โอ้ย
โอ
เอ้ย้เข้าสนุกเข้าไม่ได้เหรอ ระวังโทรศัพท์ตกนะ
เข้าได้เข้าได้เอาเลยป้าอ๋อสุดยอดเลยทุกคนข้างหลังข้างหลัง
มันจะตกไหมกนก
เอออุ๊ยแล้วเราไม่ใส่แมสเลยนะ
เออใส่
อุ้ยหนาวหนาวหนาว
ใจเย็น
คุ้มนะคุ้มนะ
คุ้มไหมคุ้มไหมคุ้มไหมลุงตั้มเอาเอาทีละคนคุ้มไหมคะฟ้าคนอื่นเขายังไม่กรี๊ดเลยอุ้ยเดี๋ยวนะเรามีแต่เราพวกเรากรี๊ดอยู่นะ
ไม่เป็นไร
ขึ้นไม่ได้เหรอตอนลงน่ากลัวเนี่ย
เออ
ไม่ถ่ายรูปนิ่งแล้วเหรอ
ไม่ถ่ายเลยมึง
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มจิ้มดิ
พี่เกียจตามจิ้มตามจิ้ม
นี่เขียนอยู่โทรศัพท์
ไม่ใช่ตั้มเออ
จิ้มกดให้เก๋
ตอนไหนบอก
กดกดดิวเออ stop
ข้างบนโอ้
ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่ทำไม
มันในนี่ไง มันรอจังหวะให้ข้างบนไง หรือว่าสกีค้างวะ ให้เขาดูสกีเหรอ ให้ดูสกีเหรอทุกคน ไม่รู้ใจเย็น ไม่รู้
อันนี้กูใส่หมวกอยู่วะเนี่ย
ใส่เลยหัวแข็งเลย
สุดยอดมาก สุดยอดมา
เช้า ไหนบอกลบยี่สิบองศาเหรอ
ก ตอนนี้หน้าชาแล้ว
กลัว
เฮ้ยเอาเต็มที่ไปเลยอืม
แล้วเราต้องไปเล่นอะไรแหม่มจะเล่นได้เหรอ
เอ๊ะผมจะเล่นสไลด์ก็ให้มันเล่นไป
ไฟต้องอย่างนี้นะ
นี่ เราก็ถัดปัดออกสิ เราอย่าให้มันเกาะบนตัวเรา เนี่ย ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อค่ะ ไปต่อ
ไอ้เหี้ย ของมันเส้นอย่างนี้เหรอไอ้นี่มันสเก็ตบอร์ดเนี่ยเหรอ
อันนี้สกี
แล้ว
โอ้ไถ่ยังไม่ไหวหรอกเหี้ย
ไม่ไหวหรอก
เนี่ยเอ้ย อันนี้สสเก็ตปะ
เอ๊ะ
เย้
มันไม่หนาวอย่างที่คิดนะ
มันไม่หนาว แต่มันเปียก
เออ ใช่
ดุกดิกยังไงอะ
จักแล้ว
เอามันใช้